Let's go, motherfucker, бля.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง Few Gamers TV เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม GTA FiveM เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะไปจกปูนกัน กับ PCX คู่ใจนะครับ เดี๋ยวเราไปที่จกปูนกันก่อน ตัดคลิปเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็มาใกล้ถึงที่จกปูนแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะว่าจะรอดหรือจะเกม ไม่มีวิบากครั้งหนึ่งแล้ว ตำรวจอยู่นี้หนึ่งคนครับ ต่อเลย มาลุ้นกันจะรอดหรือจะเกม ก็มีคนมาจกกันนะครับนิดนึง ไม่เยอะ เดี๋ยวจกไปเรื่อยๆแล้วนะครับ จะรอดจะเกมเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกมก็ขอปิดคลิปเลยนะครับ แต่ถ้ารอดก็ เดี๋ยวเราจกเรื่อยๆเลย นั่นแล้วหนึ่งครับ ที่สองต้องมาครับ อันที่สองต้องมา จะรอจะเกมครับผม ดูเอารุ่น เรียบร้อยครับ เริ่มหลายอันเลยตอนนี้ เริ่มเสียว ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราก็ทำการเก็บไว้ในรถก่อนนะครับ โอ้ยสาม เรียบร้อยครับ ทีนี้ตำรวจตรวจก็จะไม่เจอแล้วว่าเรามีปูน เชี่ยตำรวจมา ไหนแล้วนะครับ เชี่ยตำรวจมาหรอ ไม่ตามมั้ง ไม่ตามหรอก เดี๋ยวดูให้แม่งแน่นอนกัน ก็ขอตัดคลิปไปตอนที่ตำรวจไปเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าตำรวจน่าจะไปแล้วเนาะ ต่อดี ตกต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตำรวจมันน่าจะไปกันละ ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับตำรวจออนอยู่5 คน เชี่ย ตอนนี้ผมก็บริสุทธิ์ครับไม่มีอะไร รอตำรวจค้นตัวเสร็จเราจะมาเล่นกันทีครับ อ้าวปล่อยกูดีเลย ค้นตัวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดคลิปไปตอนที่ตำรวจไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตำรวจน่าจะไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจบต่อเลย ถ้าเกมก็ชนะแล้วครับก็เกม เดี๋ยวเราจะจบสัก3ก้อนพอละ เดี๋ยวจบอีกสัก2ก้อนเราจะพาไปขายกันนะครับ ทำนี้ก็จะได้เป็นเงินแดงครับผม สำหรับ คนที่ผู้เล่นใหม่ครับเลเวลน้อยก็ มาทำกันได้นะครับงานนี้ มันก็ไม่ได้ได้เยอะเลยหรอกครับ แต่ก็มันก็มีอยู่ในเซิร์ฟอะเนาะ เชื่อมาตามมา เราอยากช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปขายกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ เราก็ ใกล้มาถึงที่ขายแล้วครับ ที่ขายก็จะอยู่ประมาณตรงC2นะครับก็มาขายกันได้ เชี่ยเขาชนกูแล้ว ไปมุ่งดิ่งไปที่สอง ซีสองอ่ะ ซีสอง พูดผิดนะครับพอดีช่วงนี้ลิ้นพันกันเลย อุ้ย ขับเฮียมันวะ ก็ช่างไม่เถอะเราจะไม่ได้ไปอะไรเขาว่า มีปูนขาวว่าสามนะครับ ที่ขายก็จะอยู่ บริเวณข้างหลังนี่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ มาดูได้เลยนะครับ มายื่นนะครับ กดขัดยื่นปุ๊บ คูณ 5เราก็จะได้มา5เงินแดงนะถ้าแลกเป็นเงินเขียวเราก็ได้250 บาทนะครับ เราก็กดแลกกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์และใช่ก็กดแชร์กันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับรอชม EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับ